บอนสีสวย สองสามสี่ บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์ ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด
สิมาก่อนมาหลังมันบ่สำคัญ แต่อย่ามาพร้อมกันมันสิเกมไทม์ไทม์สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่สองสามสี่บารมีบอนมีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะครับผมจัดส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทเนาะสามต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรอะไรเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเดอร์สาวสุดสวยสวยสุดน้องก้อยรับสายนะครับผมมาครับพี่บอนด่างมันป้ายไม้ใหม่ไม้เก่าแรแรแจมแจมจึงจึงจ้าเริ่มกันที่ต้นนี้เลยครับพี่ด้านหน้านี้หง ทองหงทองหงทองนี่เลยครับพี่ด่างสวยๆโบ๊ะบะโบ๊ะบะไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่ไม่มีไม้เล็กไม้น้อยกระถางสามกระถางสี่เด้อเป็นกระถาง ห้าจุดห้า ไซส์อ่าฟูฟูแบบนี้แล้วก็ต้นไหนเป็นกระถางแปดเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับพี่เนาะถ้าเป็นไม้ไซส์ใหญ่กระถางแปดเนาะตอนนี้หงทองครับพี่สวยสวยด่างแบบว่าโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยสวยๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้างามๆเลยครับพี่ใบใหม่ล่าสุดวันนี้เลยหงทองด่างแดงเดี๋ยวตอนโตเขาจะมีความด่างเหลืองทองนะพี่ตามชื่อเขาเลยเนาะหงทองไม้สวยน่าเก็บอีกหนึ่งต้นจ้ะพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าหงทองครับผมนี่เลยใบนี้ก็ยังอยู่ใบร่างเนาะด่างสวยๆครับพี่หงทองและต้นนี้ หน้าเหลืองทองครับพี่ศิราหุ้มทองไซส์นี้กำลังฟู ห้าจุดห้า ครับพี่เอาไปเลี้ยงไปปั้นกันต่อสวยๆศิราหุ้มทองหน้าสวยๆต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าครับพี่หน้าเหลืองทองเนาะใบนี้เปิดหน้าด่างขาวมาก่อนใบล่าสุดเปิดเหลืองทองอารามเทเรตำลึงงั้นแนวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ศิราหุ้มทองครับพี่ศิราหุ้มทองเอาวางก่อนด้านในเจ้าสาวครับพี่ เจ้าสาวสวยนี่เลยไปหาเจ้าบ่าวกันเอาแล้วกันครับพี่นี่เลยหน้าเขียว อ่าป้ายตัดชมพูครับพี่ป้ายตัดพื้นใบดีๆครับพี่สวยๆหนึ่งร้อยบาทจ้ะเจ้าสาวสวยครับพี่นี่เลยไปหาเจ้าบ่าวกันเอาเองงั้นแนวหนึ่งร้อยบาทครับพี่ใหญ่ร้นฟูเนาะ ห้าจุดห้า หนึ่งร้อยบาทเจ้าสาวจ้าวางก่อนกันทางด้านนี้มี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะด้านในปรึบปรึบอ่าโอ้ในสุดนู่นเลยเหรออ่าพวกไอ้พรมฤาษีครับพี่เดี๋ยวจะทู่นะเดี๋ยวผมไปหยิบให้แล้วกันเพราะว่าอยู่ด้านในลึกเลยเนาะมาด้านนี้ก่อนเอาเอามานีก่อนละกันมานีก่อนเอาถึงเอาตรงที่ว่ามือเอื้อมถึงก่อนละกันเนาะตรงนี้มานีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมนะพี่หน้าดั้งเดิม original หน้าด่างชมพูนะพี่หน้าด่างชมพูนี่เลยสวยสวยครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะหน้าสวยหวานฉ่ำหน้าด่างชมพูดั้งเดิม original มานีล้อมเพชรร้อยเดียวจ้ะหนึ่งร้อยบาทเลยสวยๆจ้ะพี่จ๋าและด้านใน นี่ครับพี่ผมขออนุญาตเอื้อมพรมฤาษีนะพี่พรมฤาษีของแท้ให้ดูก้านนะพี่ก้านต้องแดงแป๊ดนะพี่ก้านแดงแป๊ดนี่เลยจ้ะนี่เลยครับพี่ก้านแดงๆเลือดนี่ครับพี่หน้าเข้มๆครับผมหน้าเขาจะเข้มหน้าจะแดงกว่ามัคควานนี่มีแล้วที่มันคือก้านแดงครับพี่พรมฤาษีเหลือต้นเดียวแล้วมั้งเนี่ยอ้าวสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ ห้าจุดห้า อันนี้อยู่สุดมุมตู้เลยผมขออนุญาตเอื้อมแล้วกันครับพี่นี่เนาะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทพรมฤาษีครับพี่ก้านแดงแป๊ดสวยสวยเลยจ้าด้านนี้ อ่าดารา ดาราดาราดารานพรสแห่ดารานพรัตน์ครับพี่ เดี๋ยวยังไม่สวยโดนใจข้ามไปก่อนแล้วกันเอาเป็นมณีหน้าแผงไปก่อนแล้วกันต้นนี้จ้ะมณีล้อมเพชรครับพี่หน้าแผงสวยๆนี่เลยหน้าด่าง อ่าเขียวตัดชมพูนะพื้นเขียวตัดชมพูหน้าแผงหน้าแผงหนึ่งร้อยบาทครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าแผงจะหน้าเดิมหรือหน้าแผงก็สวยหรือยกแพ็คคู่ก็ได้นะพี่นี่จ้ะหน้าแผงก็หวานสวยเช่นกันเด้อหนึ่งร้อยบาทจ้ะมณีล้อมเพชรหน้าแผงสวยสวยเลยทางนี้มีอ่าน้องเขียวเหลืองเลมอนนี่ครับพี่เขียวเหลืองเลมอนสวยสวยจ้ะนี่เลยแจ่มแจ่มห้าจุดห้านิ้วครับพี่อ่าต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่กำลังฟอร์มฟูห้าจุดห้าเนาะเขียวเหลืองเลมอนอ่าบอนสีสวยใบออกป้อมป้อมกลมๆพี่สว่างสว่างสีสว่างสว่างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะเขียวเหลืองเลมอนสวยๆเลยและต้นนี้ มะนีเมฆราครับพี่นี่เลยด่างสวยๆโบบะโบบะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ามะนีเมฆราครับพี่บอนกาบด่างเนาะ สวยๆอีกหนึ่งต้นเช่นกันไม้สวยนะเก็บหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมะนีเมฆราจ้า ใบกลมๆป้ายครับพี่เขียวตัดแดงต้นนี้ใบกลมบล็อกเลยไม้ตับหมอครับพี่ชื่อว่าหมอชาญยุทธครับพี่นี่เลยใครเจ็บใครป่วยจัดไปต้นนี้จัดคุณหมอไปหนึ่งต้นหมอชาญยุทธหนึ่งร้อยบาทครับพี่ใบกลมนี่เลยเขียวตัดแดงแหมเจอแดดเข้าไปอย่างสวยอย่างสวยแล้วใบกลมจริงนะพี่เนาะแล้วก็ใบแข็งก้านแข็งโป๊กหมอชาญยุทธครับพี่ร้อยเดียวจ้ะหนึ่งร้อยบาท ห้าจุดห้า นิ้วหมอชาญยุทธและด้านในครับผมอ่าน้ำเมืองนนท์ต้นนี้สวยจัดเลยฮาร์ปครึ่งครับพี่สามใบติดหน้าด่างขาวชมพูใบใหม่เปิดหน้าส้มทองครับผมสวยๆณเมืองนนท์หนึ่งร้อยบาทจ้ะต้นนี้ร้อยเดียวฮาร์ปสามใบติดฮาร์ปเคิงฮาร์ปครึ่งสวยๆจ้า เปิดหน้าด่างสวยจ้าต้นนี้ครับพี่เทราปตีเทราปตีสวยๆนี่เลยโฟกัสกันให้ดูใกล้ๆครับพี่นี่เลยความด่างเปิดสวยจัดครับผมที่สำคัญที่สำคัญน้องมีหน่อแล้วนี่เลยจ้ะไม้แบบว่านี่เป็นไม้หัวแหละนี่มีหน่อด้วยมีหน่อด้วยครับพี่มีหน่อน้อยมาด้วยสวยๆเทราปตีหนึ่งร้อยบาทครับพี่ใหญ่ล้นฟูจัดอัพกระถางสิบได้เลยผมบอกเลยตอนนี้มีหน่อแล้วด้วยไม้หัวไม้หน่อเนาะไม้หัวมีหน่อหนึ่งร้อยบาทเทราปตีจ้ะสวยๆพร้อมเบบีไปเลยจ้ะพี่จ๋าและต้นนี้อ่าเศรษฐีครับพี่เศรษฐีพันล้านนี่เลยด่างสวยโบบะโบบะต้นใหญ่ไซส์โตนะเดี๋ยวผมยกให้ดูแล้วกันเนาะนี่เลยเศรษฐีพันล้านครับพี่หนึ่งร้อยบาทครับพี่ด่างสวยโบ๊ะบะบะโบ๊ะครับพี่ร้อยเดียวต้นใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเลยแล้วก็พรหมพิมานวางอยู่ข้างกันนี้ครับผมเช่นกันจ้ะพี่หนึ่งร้อยบาทพรหมพิมานป้ายสวยป้ายแจ่มป้ายหรือครับพี่นี่เลยจ้ะพรหมพิมานไม้แรสวยอมตะครับพี่หลอดใหม่มาแล้วร้อยเดียวพรหมพิมานยกดีกว่าไหมอ่ะยกให้ดูความความสวยของน้องนิดนึงนะนี่เลยครับพี่ว่าต้นใหญ่เด้อต้นใหญ่เด้อหลอดใหม่มาแล้วไซส์นี้ผมซื้อแม่พันธุ์มาหมื่นสองครับพี่เมื่อประมาณสักสองปีกว่าที่แล้วเกือบสามปีหมื่นสองต้นเท่านี้อ่าอันนี้ขายร้อยเดียวร้อยเดียวพรหมพิมานครับผม หน้าสวยหวานฉ่ำอ่าโชคร่ำซำครับพี่รูปงามนามเพราะหน้าเอาเข้าบ้านเป็นอย่างยิ่งฮันเนี่ยหน้าสวยหวานชมพูหวานเจี๊ยบอันนี้หน้าดั้งเดิมนะพี่เนาะหน้าดั้งเดิม original ของโชคร่ำซำเลยจ้ะหวานหวานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยสวยหวานเจี๊ยบหวานฉ่ำโชคร่ำซำครับพี่นี่เลย ใบดกใบแน่นสวยแข็งแรงครับพี่ไม่ได้ค้ำใบเลยตัวนี้โชคร่ำซำ ด่างสวยหวานจัดมาทางด้านนี้ครับพี่อ่า นานารีบุรพานี่เลยหน้าสวยชมพูหวานฉ่ำหวานฉ่ำๆเช่นกันครับพี่มีสองต้นคู่อันนี้น้องก้อยปลูกรวมเนาะทำฟอร์มกอที่ฟอร์มกอสองต้นคู่ในกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชมพูหวานเจี๊ยบสองต้นคู่ในกระถางนารีบูรพาครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดครับพี่สวยสวยจ้า ด้านนี้น้องดา ดาราดาราอ่ะตัวนี้ละกันตัวนี้ก่อนเลยกันนี่นี่นี่สาวนครแล้วพี่สาวนครชัยศรีหน้าสวยด่างชมพูนี่เลยเปิดสะโพกทองมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยสาวนครชัยศรีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจาก ห้าจุดห้า นิ้วใหญ่ ร้นฟูด้านข้างนี่เลยครับพี่หน้าสวยๆสาวนครสาวนครเนอะสาวนครชัยศรี ดาราต้นนี้นี่เลยเอาแบบว่าคัดแบบเด็ดๆให้เลยครับพี่นี่เลยหน้าสวยป้ายแจ่มจึ้งลึกๆครับพี่นี่เลยสวยห้ามพลาดร้อยเดียวเท่านั้นครับพี่ต้นนี้จัดไปครับพี่ดารานพรัตน์อันนี้คือน่าจะคัดสวยสวยสุดในตู้ให้เลยพี่ <laughs> ขึ้นสวยสุดในตู้ให้เลยร้อยเดียวครับพี่ดารานพรัตน์ต้นนี้ครับพี่นี่เลยหมุนให้ดูสวดทรงองค์เอวเบ้ยอลังการงานสร้างครับพี่ร้อยเดียว <laughs> ดารานพรัตน์แล้วก็มีมณีนะพี่เนาะมณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิม original ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะอันนี้เป็นอ่าต้นที่สองแล้วกันมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original หน้าหวานหน้าด่างชมพูครับพี่ร้อยเดียวหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ใส่ number ให้เรียบร้อยครับพี่แจ้งน้องก้อยได้เลยจ้ะสวยๆมณีหน้าเดิมร้อยเดียวแล้วก็หน้าแผงหน้าแผงก็ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งใช่ไหมอ่ะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้มณีล้อมเพชรครับพี่หน้าแผงหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยเนาะขึ้นหน้าเดิมไปสองต้นแล้วก็หน้าแผงสองต้นจะได้เท่าเทียมกันเสมอเสมอวินวินนี่เลยไม่มีใครแบบว่าได้เปรียบเสียเปรียบกันเออ <laughs> ร้อยเดียวต้นที่สองครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าแผงสวยๆจ้า อุทยานครับพี่ต้นนี้ใบกลมเหลืองสวยดีจัดครับผมอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะงามๆครับผมหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยครับพี่ด่างทุกใบครับพี่ด่างทุกใบสวยๆไม่มีหลดสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งนี่เลยใบเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มครับพี่ผ่าชิ้นใหญ่ชิ้นโตเนาะไซส์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งอุทยานหลวงราชพฤกษ์ใบใหม่กำลังกลางจากสวยๆ ห้าจุดห้า นิ้วและต้นนี้วางอยู่ข้างกันเลยจ้ะงามๆเช่นกันไม่มีใครน้อยหน้าใครครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นี่เลยครับผมโฟกัสกันให้ดูแบบใกล้ๆระบบแบบว่า macro scope แว่นส่องพระต้องเข้าแล้วจังหวะนี้หลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดด่างหลอดด่างรับประกันความด่างเลยจ้ะหลอดด่างสวยแน่นอนเลยต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับผมอุทยานหลวงราชพฤกษ์จ้า วางกันก่อนมากันทางด้านนี้ครับผมมีน้องอ้วนกลมน้องอ้วนกลมครับพี่ใบตึงๆลูกของสยามต้นนี้คือบังเกิดเก้าครับพี่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่ม ห้าจุดห้า นิ้วมองไม่เห็นกระถางแล้วพี่ล้นแล้วจ้ะนี่เลยต้นใหญ่ไซส์โตบังเกิดเก้าป้ายสวยป้ายแจ่มป้ายลึกใบตึงๆครับพี่สามร้อยบาทจ้ะบังเกิดเก้าครับพี่สวยๆเลยต้นนี้ใหญ่ล้น ห้าจุดห้า เอาไปเลี้ยงอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็ up size กระถางแปดได้แล้วพี่ต้นนี้เนาะงามๆบังเกิดเก้าจ้าวางกันก่อนครับพี่มากันที่ด้านนี้ด้านในก่อนแล้วกันเพราะว่าสีการไม่ได้ขึ้นนานแล้วเนี่ยต้นนี้สวยจังเลยนี่เลยครับพี่สีกาญจนาภิเษกหน้าสวยหวานส่ำหวานส่ำครับพี่นี่เลยจ้ะชมพูปัดเลยสะโพกสะโพกมีความติดด่างเหลืองทองมาแล้วสวยๆครับพี่สีกาญจนาภิเษกต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้าชมพูสวยหวานส่ำจ้ะเออสวยหวานส่ำหวานฉ่ำหวานฉ่ำนั่นแหละเออ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ชมพู สวยแสบตากันเลยทีเดียวเชียวฮันแนวอ่า เดี๋ยวนะพี่ค่อยๆค่อยๆเล็งไปพร้อมๆกันเนาะ อ่ะต้นนี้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 นี่เลยเทพพระสุธาครับพี่สายใหญ่ล้นฟูฟูล้น ห้าจุดห้า ครับผมนี่จ้ะนี่เลยนี่เลยด่างก็สวยแล้วก็ด่างทุกใบเด้อไม่มีหลุดแม้แต่กับใบเดียวสามร้อยบาทครับพี่เทพพระสุธาเหลืองสวยตัดความพื้นใบ ป้ายเขียวอ่าสามร้อยบาทใหญ่ล้น ห้าจุดห้า นะอันนี้ก็อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็อัพแปดได้แล้วเช่นกันครับพี่อัพแปดหรือสิบได้เลยเทพพระสุธาสวยสามร้อยบาทงามๆจ้าและด้านในเอื้อมครับพี่เอื้อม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 ด้านในด้านในนี่แม่ฟ้าหลวงหน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบใบใหม่เปิดหน้าออกแบบว่าส้มส้มแดงแดงนะพี่เนาะนี่เลยส้มส้มแดงแดง สวยๆครับพี่แม่ฟ้าหลวงสามร้อยบาทจ้าต้นนี้อันนี้คือใหญ่ล้นฟู ห้าจุดห้า แล้วเช่นกันนี่จ้ะด้านข้างนะพี่หมุนกันให้ดูพี่พี่บางท่านบอกเอ้ยบางทีแบบว่าดูไม้บางบางทีอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมพี่ด้านบนว่าความใหญ่ความสูงนี่นี่บางทีเดี๋ยวเนาะถ้าถ้าผมไม่ลืมนะพี่ผมจะพยายามเอียงให้ทุกต้น <laughs> จะพยายามเอียงให้ดูทุกต้นให้ดูความแบบว่าเออความสูงความใหญ่ของน้องเนาะสามร้อยบาทแม่ฟ้าหลวงครับพี่ด้านนี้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 ขออนุญาตมาปึ๊บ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  อ่าเดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บ เพชรแสนมณีเออไม่ได้ขึ้นนานมากไม่ได้ขึ้นนานมากครับพี่เพชรแสนมณีสวยสวยนี่เลยใบใหม่ล่าสุดเปิดหน้าเข้มเข้มแจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะแบบนี้ครับพี่สวยสวยเจ็ดร้อยบาทครับพี่เพชรแสนมณี ห้าจุดห้า นิ้วล้นฟูแล้วนะฟูแล้วนะนี่เลยไม้เหลืองสวยเพชรแสนมณีจ้า โอ้เธอหวานเจี๊ยบครับพี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบต้นนี้ใบกลมกลมบล็อกกลมจริงๆครับพี่กลมกว่านี้มีอีกหมายบอกเลยเป็นลูกไม้ด่างใบกลมนะพี่เนาะสวยๆมีความด่างขาวแล้วก็มีความแบบปนละอองชมพูชมพูเม็ดแดงค่ะอ่าเม็ดแดงเม็ดแดงเม็ดชมพูตัดอีกทีนะพี่เนาะเป็นใบเขียวลูกไม้ด่างใบกลมต้นนี้จัดไปครับพี่หลอดใหม่มาแล้วสามร้อยห้าสิบบาทจ้า ห้าจุดห้า นิ้วกลมบล็อกกลมจริงๆครับพี่กลมจริงๆนี่เลยนี่เลยสวยๆอ่าด้านข้างจะพี่นี่เลยไม่ลืมไม่ลืมฮะด้านข้างดูด้านข้างสามร้อยห้าสิบบาทลูกไม้ด่างใบกลมเด้อสวยๆใบกลมบล็อกอ่าใบกลมอีกชื่ออีกหนึ่งต้นอีกหนึ่งต้นอันนี้มีชื่อครับพี่สาวสายไหม ใบกลมด่างแบบว่ามีความแบบว่าเหลืองๆทองๆนะพี่เนาะนี่เลยนี่เลยนี่เลยโฟกัสกันให้ดูครับพี่นี่จ้ะสาวสายไหมสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ใบกลมเช่นกันกลมไม่แพ้ต้นเมื่อกี้ครับพี่นี่เลยใบกลมบล็อกอีกหนึ่งต้นสวยๆสาวสายไหมครับพี่สามร้อยห้าสิบบาท ห้าจุดห้า นิ้วและต้นนี้นี่เลยเหลืองทองอารามแท้แรตำลึงนี่เหลืองเข้าลูกตาซะเหลือเกินครับพี่สวยๆครับพี่นี่จ้ะ ทองตะนาวสีอ่าต้นนี้ชื่อว่าทองตะนาวสีไม้ใหม่ไม้เหลืองครับพี่ด่างเขาจะด่างออกไปว่าเหลืองเหลืองแล้วก็มีความละอองส้มๆตัดกับความพื้นใบด่างเหลืองนะพี่เนาะพื้นใบเขาจะออกเป็นเขียวแล้วก็จะมีมีความป้ายตัดน้ำตาลนะพี่เนาะน้ำตาลออกเขียวขี้ม้านี่จ้ะทองตะนาวสี หนึ่งพันสามร้อย บาทต้นที่หนึ่งครับพี่ ห้าจุดห้า ฟูและฟู ห้าจุดห้า แล้วครับพี่สวยๆต้นที่หนึ่งอ่ะ ทองตะนาวสีครับพี่นี่จ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทต้นที่สองอันนี้มีแดงด้วยนะพี่เนาะนี่เลยมีความด่างแดงมาด้วยแดงแล้วก็มีความเหลืองทองแล้วก็มีละอองส้มกระจายกระจายนะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทต้นที่สองครับพี่ทองตะนาวสีไม้ใหม่ไม้แร่ป้ายแดงแจ่มแจ่มจึ้งจึ้งเลยจ้า ด้านข้างนี้ สวยหวานน้ำตาลชิดซ้ายครับพี่นี่เลยซับรุ่งโรจน์ครับพี่ชมพูสวยหวานเจี๊ยบจ้านี่เลยสามร้อยบาทครับพี่อันนี้กระถางหกกระถางหกหกนิ้วหกนิ้วซับรุ่งโรจน์ครับพี่รูปงามนามไพเราะสามร้อยบาทหกนิ้วฟูฟูล้นแล้วแหละล้นกระถางหกแล้วพี่สวยๆเลยจ้า ราศีมีนครับพี่ต้นนี้อันนี้ราศีมีนหน้าดั้งเดิม original นะครับด่างสวยๆด่างสวยๆเดี๋ยวยกขึ้นมาให้ดูดีกว่านี่เลยเจอแดดเข้าไปด่างสวย half ครึ่ง half ครึ่งด้านข้างจ้ะพี่ราศีมีนต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยๆเลยด่างแบบ half ครึ่งตรงเป๊ะเหมือนใครเอาไม้บรรทัดมาวัดไว้นี่จ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทราศีมีนครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วสวยๆเกสรมาไหมเหลืองกันหน่อยครับพี่อันนี้ไซส์เอาไปเลี้ยงไปปั้นกันต่อครับพี่เกสรภูมิลินต้นนี้ขอห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยๆนี่เลยสะดือแดงมาแล้วครับพี่ด่างเหลืองตัดความป้ายเขียวพื้นใบเนาะงามๆหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทเกสรภูมิรินจ้ะเกสรภูมิรินสวยๆแล้วก็มีทองสยามนะพี่หน้าดั้งเดิม original นี่จ้ะหน้าแดงเหลืองทองครับพี่ทองสยามสามร้อยบาทจ้ะพี่นี่เลยทองแท้ไม่แพ้ไฟฮันแนวว่าไปนั่นวะหลาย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 ครับพี่อ่ะสามร้อยบาทนะพี่ทองสยามหน้าแดงเหลืองทอง original สวยสวยครับ ไม้เหลืองสวยๆอีกหนึ่งต้นที่อยากจะแนะนำครับพี่ต้นนี้ บี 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 ห้าสาม บี ทามทามบับเบิลบีครับพี่นี่เลยจ้ะไม้เหลืองทองสวยมีความตัดเม็ดสีขาวมาแล้วนะพี่เนาะสวยๆจ้ะเหลืองตัดความป้ายเขียวพื้นใบบับเบิลบีครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นที่หนึ่งกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว สวยฟูพุ่งแล้วจ้ะนี่เลยครับพี่ด้านข้างเดี๋ยวขึ้นให้เลือกกันตรงนี้เนาะอ่ะตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งบับเบิลบีครับผมบับเบิลบีสวยจัดประหลัดไม่ต้องบอกครับพี่อันนี้ผมบอกเองฮันแนวอ้าวสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่บับเบิลบีต้นที่สองครับผมต้นที่สองสวยๆครับพี่ชอบต้นไหนจัดต้นนั้นครับพี่เลือกก่อนเร็งก่อนจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองเนาะบับเบิลบีบับเบิลบีงามๆอีกสักหนึ่งต้นครับพี่นี่เลยเผื่อสวยไม่เข้าตากรรมการเผื่อจะเข้าตากันในต้นที่สามนี้ <laughs> สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่บับเบิลบีนี่เลยรอดใหม่โอ้โหเหลืองมาเลยครับพี่เนาะเห็นตั้งแต่ตอนยังเป็นหลอดเลยเหลืองด่างเหลืองทองมาเลยจากสวยๆบับเบิลบีสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สามจ้าต้นที่สามงามๆเลย วางก่อนครับพี่มากันที่ไม้อ่าไม้ใหม่ไม้ใหม่ไม้ใหม่แกะกล่องครับพี่ไม้ใหม่แกะกล่องต้นนี้ชื่อว่า อ่าเศรษฐีบ้านนอกครับพี่เศรษฐีบ้านนอกนี่เลยมีความด่างแดงตัดด่างขาวขอบใบแล้วเขาจะมีด่างเหลืองเปิดมาในช่วงตอนโตนะพี่เนาะชื่อว่าเศรษฐีบ้านนอกไม้ใหม่ใบแข็งก้านแข็งครับพี่เขาเรียกว่าอ่าไม้ฟอร์มประกวดเออต้องเรียกว่าไม้ฟอร์มประกวดนี่เลยผมวางนี่ก่อนไม้ฟอร์มประกวดต้นใหญ่ไซส์ล้นกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่ หนึ่งพัน บาทครับพี่สวยๆเลยเศรษฐีบ้านนอกครับพี่ไม้ใบแข็งก้านแข็งนี่เลยผมไม่ดูด้านข้างนะไม่ได้ค้ำไม้อ่าค้ำใบเลยครับพี่ไม่ได้ค้ำใบแล้วก็ที่สำคัญนะพี่ใบเบี้ยใบร่างเขายังอยู่นะสวยแข็งแรงมากไม่ทิ้งใบล่างเลยครับพี่นี่เลยทรงใบแน่นๆฟอร์มประกวดครับพี่เศรษฐีบ้านนอกครับพี่ตัวจริงสวยกว่าในกล้องเงาจริงทามทามครับพี่จัดไปครับพี่ไม้ใหม่เลยคนถือน้อยมากครับพี่ไม้ใหม่ป้ายแดงแกะกล่องเศรษฐีบ้านนอกนี่เลยครับพี่ใบสวยใบแข็งปุ๊กงามๆจ้ะหนึ่งพันบาทร้นๆ ห้าจุดห้า เลย ไม้สวยใบแข็งก้านแข็งอีกหนึ่งต้นครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าตะวันมาราการนะพี่ไม้ของอาจารย์วิรัตอาจเอี่ยมนี่แล้วเนี่ย breeder breeder ชื่อดังอ่ะเขาจะมีความด่างขาวมาก่อนนะพี่แล้วก็นี่เลยใบนี้ครับพี่เปิดหน้าด่างเหลืองนะครับผมแล้วก็มีเม็ดสีตัดมาเนาะตะวันมาราการไม้สวยน่าเก็บสุดๆต้นนี้ครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้า ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่สวยนี่เลยผมพี่ดูใบแข็งก้านแข็งโป๊กไม่ได้ค้ำครับพี่สวยจัดประหลัดบอกอ่าตอนนี้ตะวันมาลาการเปิดเหลืองฮาร์ปครึ่งมาแล้วครับพี่สวยสวยจ้ะเนาะสามร้อยห้าสิบบาทร้อนร้อน ห้าจุดห้า เลยครับพี่นี่เลยวางก่อนครับผมซันเซ็ตครับพี่หน้าสวยหน้าส้มเหลืองทองตัดความป้ายน้ำตาลที่พื้นใบและพื้นใบที่ป้ายน้ำตาลเดี๋ยวตอนโตเขาจะเปลี่ยนเป็นความป้ายสีดำนะพี่สวยๆตัดกับความส้มเหลืองทองอ่าไซส์นี้ขอ หนึ่งพัน บาทครับพี่ Sunset Sky อันนี้ ห้าจุดห้า นิ้วนะ ห้าจุดห้า นิ้วแต่คือนี่คือล้นแล้วพี่ล้น ห้าจุดห้า เนาะ หนึ่งพัน บาท Sunset Sky หน้าสวยสวยครับพี่นี่เลยส้มเหลืองทองตัดความป้ายน้ำตาลครับพี่ หนึ่งพัน บาทจากงามงามครับพี่มากันที่ต้นนี้ไม้ใหม่ชื่อว่าสุวรรณพันนารายครับพี่สุวรรณพันนารายไม้สวยตระกูลไม้เหลืองครับพี่เนาะไม้ใหม่ไม้ใหม่ไม้ใหม่สุวรรณพันนารายเจ็ดร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่มีสองต้นตรงนี้เดี๋ยว ขึ้นให้เลือกจ้ะพี่สุวรรณพันนารายสวยๆจ้ะนี่เลยต้นที่หนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งต้นสุวรรณพันนารายครับพี่เจ็ดร้อยบาท เหลืองทองฉ่ำๆหน้าสวยๆครับพี่ไม้ใหม่หน้าเก็บอีกหนึ่งต้นต้นที่สองครับพี่ต้นนี้สุวรรณพันนารายหลอดใหม่มาแล้วนะหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยจ้ะสวยๆเจ็ดร้อยบาทต้นที่สองจ้า เหลือแค่สองต้นตรงนี้ครับพี่เหลือแค่สองต้นตรงนี้กับไม้ไซส์ใหญ่ต้นนี้หน้าอ่าสวยแต่ชื่อหล่อเออหน้าสวยแต่ชื่อหล่อน้องชื่อว่าท้องหล่อครับพี่ไซส์สวยใหญ่ล้น ห้าจุดห้า ครับพี่อันนี้คือไปถึงพี่เอาไปอุ้มลงกระถางสิบได้เลยสบายสบายหน้าสวยๆครับพี่ท้องหล่อท้องหล่อนี่เลยจัดไปครับพี่เจ็ดร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่สวยโตไวหลอดใหม่มาแล้วน้องสวยแต่ชื่อน้องหล่อน้องชื่อว่าท้องหล่อครับพี่เจ็ดร้อยบาทต้นที่หนึ่งจัดไปครับผมอ่ะขึ้นก่อนอ่าเลี้ยงก่อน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 ต้นที่หนึ่งนะพี่ต้นที่หนึ่งที่หนึ่งสามสองหนึ่งไปครับผมต้นที่สอง <laughs> มีการแบบหยุดชะงักให้แป๊บหนึ่งแล้วนะสาอ่าเจ็ดร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ท้องหล่อครับพี่ท้องหล่อเจ็ดร้อยบาทต้นที่สองนี่พยายามหมุนให้ดูสวดทรงองค์เอวครับพี่เบยอลังการงานสร้างนี่เลยใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่ท้องหล่อจ้ะแจ่มแจ่มเลยหาครึ่งซะด้วยใบนี้เจ็ดร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยเบิ่มเริ่มเลยลงกระถางสิบนี่คือฟูสวยเลยครับพี่ฟูสวยเลยนะเอาไปลงสิบเนาะมาด้านนี้ครับพี่แม่ฟ้าหลวงอันนี้ออกแบบว่าหน้าหวานหวานแบบว่าออกละมุนละมุนนะพี่เนาะละมุนละมุนแบบว่าพัดเทลพัดเทลจ้ะสามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งสำหรับแม่ฟ้าหลวงเนาะอันนี้เป็นต้นที่สองแล้วกันสามร้อยบาทต้นที่สองจ้ะนี่เลยหน้าแบบว่าละมุนละมุนครับพี่นี่เลยอย่ามองนานเดี๋ยวจะติดใจ <laughs> หันแล้วอ่ะให้ดูด้านข้างครับพี่ให้ดูด้านข้างสามร้อยบาทต้นที่สองแม่ฟ้าหลวงครับพี่นี่เลยหน้าหวานละมุนละมุนและด้านในกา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 คาบพริกครับพี่นี่เลยบอกเลยว่าน้องคาบมาเยอะจัดใบใหม่ล่าสุดนี่พี่คาบมาแทบจะฮาบครึ่งกันเลยทีเดียวเชียวกาคาบพริกนี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตสวยครับพี่นี่จะพุ่งๆแล้วสี่ร้อยบาทครับพี่กาคาบพริกนี่เลยต้นโตเด้อไซส์ใหญ่พุ่งสวยๆจ้า และต้นใหญ่ไซส์นี้ครับพี่อีกเหลืออีกเหลือไม่ใช่เหลืออีกดิเหลือแค่ต้นเดียวเหลือแค่ต้นเดียว สำหรับต้นนี้ชื่อว่าสอนพนารายนะพี่ไม้ใหม่ไซส์ฟอร์มสวยใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มฟอร์มนี้ครับพี่ให้ไว <laughs> ให้ไวเพราะว่าเหลือต้นเดียวแล้วเหลือต้นเดียวแล้วนี่เหลือด้านข้างครับพี่ต้นใหญ่ไซส์โตและที่สำคัญครับพี่ใบแข็งก้านแข็งใบดกไม่ต้องค้ำใช้ไม้ค้ำเลย สวยๆเลี้ยงในตู้ก็ได้นอกตู้ก็ดีจ้ะสำหรับต้นนี้เนาะสอนพนารายครับพี่สี่ร้อยบาทสวยๆครับพี่ยกลงกระถางสิบได้เลยสบายๆไซส์ใหญ่ต้นโตหน้าสวยสวยครับพี่เขาจะด่างออกชมพูนะพี่เนาะแล้วก็ใบนี้จะเปิดออกแบบว่าออกส้มๆเอ่อส้มๆเหลืองๆกระจายหน่อยแล้วก็มีความแบบว่าชมพูสวยหลากสีครับพี่สอนพระนารายณ์ไม้ใหม่นะเก็บอีกหนึ่งต้นจากสี่ร้อยบาทล้น ห้าจุดห้า แล้วเอาไปยกลงกระถางสิบฟูสวยเลยต้นนี้น่าจะได้ออกไปทำแม่พันธุ์แล้วพี่แต่ขอขึ้นอีกสักหนึ่งทีแล้วกันเนาะถึงอีกสักหนึ่งทีถ้ายังอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะออกนอกตู้ไปทำแม่พันธุ์เป็นรุ่นต่อไปแล้วสำหรับพุทธคุณ ไซส์ใหญ่แต่ยังให้ราคาเดิม หนึ่งพัน บาทครับพี่สวยๆอันนี้คือ ห้าจุดห้า นี่ถ้าตั้งแบบนี้คือมองไม่เห็นกระถางกันนะพี่นะใหญ่ล้นจัดแล้ว หนึ่งพัน บาทครับพี่พุทธคุณนี่เลยหน้า เหลืองกระดูกแดงสวยครับพี่พุทธคุณใหญ่ๆเบิ่มๆใบเท่าฝ่ามือครับพี่ อีกสักหนึ่งหนึ่งหนึ่งครั้งอีกหนึ่งรอบไปกันนะพี่ขึ้นอีกสักหนึ่งรอบเดี๋ยวจะออกไปทำแม่พันธุ์ให้สวย หนึ่งพัน บาทพุทธคุณใหญ่ครับพี่เบิ่มเบิ่มอ่ะไซส์ใหญ่กันต่อแต่อันนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะพี่สำหรับดาราลายไฟเขียว แดงดำอ่าเขียวแดงดำนี่เลยพี่เขียวแดงแล้วมีความดำตัดไล่นะพี่เนาะนี่เลยเหมือนแบบว่าเอ่อตามชื่อเขาเลยลายไฟเหมือนแบบรอยเขม่าแบบไฟไม่ไหม้ออกดำๆหน่อยพี่เอ้ยนี่เลยมีหน่อด้วยเนอะที่สำคัญนะพี่กระถางกระถางแปดไม่พอมีหน่อพี่ดูหน่อสวยกับแม่ปะเนี่ยลายไฟออกมาตั้งแต่เด็กเลยพี่โผล่หน้ามาร้องอุเวะอุเวะก็เป็นลายไฟเลยกันทีเดียวเชียวนี่จ้ะ หนึ่งพันบาทครับพี่ดาราลายไฟต้นใหญ่พร้อมหน่อพร้อมหน่อหน้าสวยหน่อสวยกับแม่ดิเออถ้าพี่ไม่เอาไปแยกใช่ไหมผมแนะนำ เอาเลี้ยงแบบนี้เลยพี่แล้วก็ปล่อยหน่อเขาใหญ่ใหญ่แบบว่าใหญ่คู่แม่เลยทีเนี้ยเขาจะใบดกแน่นมากเอาไปเลี้ยงแบบฟอร์มกอเนาะตั้งโชว์สวยๆเลยครับพี่เนาะดาราลายไฟไม่ต้องแยกหน่อให้ปล่อยให้หน่อเขาใหญ่คู่แม่ไปเลยงามๆจ้ะอ่ะด้านนี้ อ่าเพชรแสนครับพี่เพชรแสนมณีสวยๆอีกหนึ่งต้นโอ้โหหน้าแบบว่าหน้าแดงส้มทองสวยหวานฉ่ำเพชรแสนมณีเจ็ดร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ไม้เหลืองไม้ใหม่น่าเก็บอีกหนึ่งต้นผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะอันนี้เป็นต้นที่สองครับพี่สวยๆเจ็ดร้อยบาทเพชรแสนมณีต้นที่สองครับพี่นี่เลยด้านข้างสวยพุ่งแล้วครับพี่สวยพุ่งแล้วสวยพุ่งแล้วเพชรแสนมณีช่ำๆจ้ะช่ำๆนี่เลยจ้าแล้วก็เกสรเกสรนะพี่เกสรภูมิมารินครับพี่เจ็ดร้อยบาทสวยๆ ห้าจุดห้า นิ้วล้นครับพี่ล้นล้น ห้าจุดห้า แล้วจ้ะ สวยๆพุ่งๆแล้วเกสรภูมิมารินเหลืองแสบตามากกระดูกแดงเข้มปัดครับพี่เจ็ดร้อยบาทสวยๆเลยจ้า อ่าสนใจต้นไหนครับพี่กินกันก็ได้ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเนาะสองสามสี่บารมีบอลเบอร์โทรอะไรด้านล่างนี้นะครับพี่ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับพี่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ